นี้นะครับผมมี ห้า ตำแหน่งงานเลขาที่น่าสนใจมาแนะนำ ตำแหน่งแรกครับ เลขานุการที่ เค ที บี จี เอส ที่นี่นะครับเป็นบริษัทในกลุ่มธุรกิจธนาคารกรุงไทย ซึ่งก็ให้บริการขนส่งทรัพย์สินนะครับ แล้วก็บริการด้านอื่นๆครับ ตำแหน่งที่ สอง ครับ เลขานุการผู้บริหารที่บริษัท National Healthcare Systems จำกัด เขานะครับเป็นผู้ให้บริการห้องปฏิบัติการชั้นนำแล้วก็บริการเสริมด้านการดูแลสุขภาพคุณภาพสูงครับ ตำแหน่งที่ สาม ครับ ผู้ช่วยเลขานุการประธานเจ้าหน้าที่บริหารที่บริษัท Index International Group จำกัดมหาชน ซึ่งบริษัทนี้นะครับก็เป็นบริษัทวิศวกรที่ปรึกษาโดยกลุ่มวิศวกรประเทศไทยครับ ตำแหน่งที่ สี่ ครับ ผู้ช่วยเลขานุการบริษัทที่บริษัท Advice ไอ ที Infinite จำกัด ซึ่งเขานะครับก็เป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้า ไอ ที ทั้งปลีกแล้วก็ส่งผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็หน้าร้านที่มีอยู่ทั่วประเทศไทยครับ ตำแหน่งสุดท้ายครับ Secretary เลขานุการบริษัทที่บริษัท Summit Auto Body Industry จำกัด โดยที่นี่นะครับเป็นผู้นำด้านการผลิตชิ้นส่วนแล้วก็ตัวถังรถยนต์นั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้ง ห้า ตำแหน่งในสายงานเลขานุการที่เอามาฝากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สมัครที่ลิงก์ใน bio TikTok ของ JobThai ได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับเพื่อนๆยังสามารถค้นหาตำแหน่งงานเลขาเพิ่มเติมได้ที่ JobThai ครับ